กลางลานดินหน้าศาลเล็กๆที่ทำจากไม้แก่นคอยมีเสาแกะสลักลวดลายเสือคำยืนตระงานอยู่คู่กันสองต้นกลิ่นควันธูปที่ยังอ้อยอิงอยู่ในอากาศบอกให้รู้ว่ามีใครสักคนเพิ่งมากราบไหว้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ฐานศาลมีรูปปั้นเสือขนาดเท่าตัวจริงนั่งหมอบในท่าพร้อมกระโจนกล้ามแน่น ดวงตาหล่อด้วยกระจกเงามองตอบกลับผู้ใดก็ตามที่จ้องมองมันนานเกินไปเสียงลมวูบหนึ่งพัดผ่านเศษใบไม้แห้งปลิวกระทบชายผ้าเขาาม้าของชายชาราในชุดพื้นเมืองผู้หนึ่งที่นั่งขัดสมาธิอยู่ใกล้โคนโพเก่าเขาเอ่ยเสียงแห่พร่าขณะหันไปหาหลานชายตัวน้อยที่กำลังจุดทูบขอพรไอ้หนูเอ็งอย่าพิ่งจุดทูบมั่วๆนะ ที่นี่ไม่ใช่ศาลขอเลขศาลเจ้าพ่อเสือคําท่านอยู่เพื่อคุ้มครองไม่ใช่เพื่อพลานบุญคนเด็กชายหยุดมือกลางคันหันกลับมามองด้วยสายตางุนงงแล้วทำไมถึงมีรูปเสือดุดุแบบนี้ล่ะตาชายชะางเงียบไปครู่ก่อนจะก้มหน้าลงถอนหายใจยาวถ้าเองอยากรู้ตาก็จะเล่าให้ฟังแต่ต้องสัญญาว่าโตขึ้นแล้วจะไม่กลายเป็นคนพาน เข้าใจไหมเด็กชายพยักหน้าแรงๆชายชราเริ่มเล่าเมื่อราวห้าสิบปีก่อนแถวถิ่นนี้ยังเป็นป่าเกือบทั้งหมดเส้นทางที่ตัดผ่านใช้เพียงเดินเท้ากับเกวียนสัตว์ป่ามีอยู่ดาดดืนทั้งเสือหมูป่าช้างป่าแต่ที่หนักหนากว่าสัตว์ป่าคือพวกโจรป่ากลุ่มคนที่หลบหนีก่อเหตุชิงทรัพย์ฆ่าคนโดยไม่ละอาย ในช่วงหนึ่งของยุคมืดนี้คนในพื้นที่เริ่มล้มตายมากขึ้นลูกฉันเดินเข้าป่าไปไม่ถึงสองชั่วโมงเจอแต่เสื้อเปื้อนเลือดกับรองเท้าข้างเดียวกลับมาเมื่อคืนข้าได้ยินเสียงร้องผู้หญิงเหมือนโดนลากไปเสียงก็เงียบหายกลางป่าเสียงเหล่านี้ดังอยู่ตลอดในช่วงเวลานั้นผู้เฒ่าผู้แกร่รวมตัวกันหลายครั้งทุกคนเห็นพร้อมกันว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องลูกหลาน เพราะพวกเขาไม่มีอาวุธไม่มีทางสู้วันหนึ่งครูบาอาจารย์สามรูปจากสายวิชามนดำขาวได้รับนิมนต์มาอย่างเงียบพิธีหนึ่งจึงเริ่มต้นขึ้นในคืนเดือนดับใต้ต้นโพกลางลานโลง่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าท่านเหล่านั้นใช้อะไรบ้างบางว่าผสมผงเท่ากระดูกบางว่าใช้น้ำมันจากศพผีตายวันเสาร์เผาวันอังคาร บ้างว่าเอาผ้าขาวพันศพตากลมมาพันไม้หุ่นให้หายใจได้แต่ทุกคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าหุ่นที่สร้างขึ้นณที่แห่งนี้ไม่ได้แค่ไม้มันมีจิตมีอาคมแล้วมีคำสั่งว่าต้องคุ้มครองลูกหลานที่อยู่ในรัศมีสารนี้ให้พ้นจากคนใจหยาบช้าทุกผู้หลังสร้างหุ่นเสร็จผู้เท่าจึงลงความเห็นว่า จะตั้งศาลเจ้าพ่อเสือคําขึ้นสองแห่งที่ทางเข้าและทางท้ายหมู่บ้านโดยแต่ละศาลจะมีรูปเสือหนึ่งตัวประจำอยู่เสือที่หน้าศาลมีสายสินพันรูปคอมีตะกรุดและเหล็กไหลฝังในอกมีผงว่านดองน้ำมันฉโลมทุกคืนเดือนดับทุกครั้งที่มีคนผ่านหน้าศาลกลางดึกมักรู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องอยู่จากเงามืดบางคนเห็นเงาเสือเดินตัดหน้าทาง แต่เมื่อหันกลับไปอีกทีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นยา่าคืนนี้ย่าฝันเห็นเสือมานั่งเฝ้าบ้านเรามันไม่ขยับมันแค่มองเหมือนมันจะเตือนอะไรบางอย่างข้าเคยเจอเหมือนกันอยู่กลางดึกมีเสียงเหมือนเล็บขูดดินรอบบ้านแล้วเงามันก็เดินวนพอตื่นเช้ามาดูไม่มีรอยอะไรเลยแต่ตรงหน้าบ้านมีเศษผ้าพันศพแห้งๆวางอยู่เสียงเล่าลือเหล่านี้ ยิ่งตอกย้ำถึงความลี้ลับของศาลเจ้าพ่อเสือคำหลายปีผ่านไปความเงียบสงบกลับคืนมาบ้างผู้คนเริ่มกล้าค้าขายขยายพื้นที่ทำกินคนจากนอกเริ่มเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อของกันมากขึ้นแต่ความเจริญก็พาเอาสายตาคนโลภมาเช่นกันข่าวของหมู่บ้านลึกลับไร้ชื่อที่ปลอดภัยจากโจรลอยลมไปไกลจนเข้าไปถึงหูของตาอำ่ำ หัวหน้าโจรผู้มีอาคมเกรงกล้าและเคยฆ่าคนดวนไม่กระพริบตานับไม่ถ้วนไอเถิดเองเคยได้ยินเรื่องสารเสือคำไหมเสียงตาอ่าแหบแห้งดังกลางกระท่อมไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ริมเขาเคยหัวหน้ามันลือกันว่าเสือมันฆ่าคนที่คิดร้ายตาอ่าหัวเราะในลำคอกูเคยเห็นเสือจริงๆมานักต่อน,นักมันก็แค่สัตว์ ของแบบนี้ถ้าแน่จริงกูจะลองของให้เห็นไอเถิดยังคงเงียบสีหน้าไม่กล้าคา้านแม้ในใจก็ไม่สบายใจนักเพราะไอเถิดเองเคยฝันเห็นเสือดำดวงตาแดงจ้องตนอยู่ในความมืดหลายคืนตอนตอน่อกันคืนหนึ่งตอนวันโจมตีตาอ่ำสั่งให้ไอเถิดแอบเข้าไปในพื้นที่เพื่อวางแผนเส้นทางไอเถิดแทรกตัวผ่านพงหญ้าเดินตามแนวป่ามืดเงียบ ไฟฉายในมือเขาส่องไปเห็นสารไม้ตรงท้ายทางที่ซึ่งเสือคำประจำอยู่เขาหยุดเดินทันทีเพราะเงาร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ยืนเงียบเงียบใต้ต้นไม้ใหญ่เขาสะกดหายใจลองส่องไฟฉายเข้าไปใกล้ร่างนั้นไม่ขยับไม่หนีไม่พูดแต่ดวงตามันสะท้อนกลับมาด้วยแสงแดงฉาน ไอ้เถิดรีบผอยหลังช้าๆแล้ววิ่งไม่คิดชีวิตจนล้มลุกคลุกคล,ลานกลับออกมาหัวหน้าผมว่ายาเลยผมเจอของจริงแล้วมันมันไม่ใช่คนตาอ่ำหัวเราะเยาะมึงนี่ขวัญอ่อนจริงไอ,เอ้เถิดของที่กูพกไว้ทั้งคอทั้งเอวยังไม่เคยมีอะไรสู้กูได้กูจะเชื่อดไอ้เสือคำให้ได้เสียงลมหายใจของตาอ่ำเริ่มสั่นแม้เขาจะผ่านศึกมาไม่น้อย แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เสือคำพุ่งตามไอเถิดหายลับเข้าไปในความมืดพร้อมเสียงคำรามที่ก้องสะท้อนรอบผืนป่าตาอาำฉวยโอกาสลุกขึ้นลากขาเปื้อนโคลนกลับไปยังศาลพนมมือแนบอกสายตาแข็งกร้าวแต่ดวงตากลับแฝงด้วยความหวาดวันข้าข้ามาขอขมาเจ้าพ่อเสือคำถ้าทำอะไรล่วงเกินข้าไม่ตั้งใจ ลมหอบใหญ่พัดวูบเสียงคำรามหายไปเหลือเพียงเสียงฝนตกเบาๆกับเงาใหญ่ที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากข้างศาลเสือคํำกลับมายืนจ้องเขม็งใบหน้าเปรอะเลือดกล้ามเนื้อกระตุกทุกจังหวะของลมหายใจดวงตาสีเลือดจ้องตาอ่ำไม่วางตาข้าสมควรตายหรือไม่ตาอ่ำถามเสียงแหบเสือคำไม่ตอบแต่เดินวนรอบตัวตาอ่ำช้าๆ กลิ่นคาวเลือดยังคงอบอวนไม่จางหายตาอ่ำยึบของในย่ามออกมาช้าๆเข็มหมุดไม้แกะสลักอาคมขวดน้ำมันไหว้ครูยันครูโบราณแผ่นสุดท้ายที่เขาเก็บไว้เผื่อใช้ยามคับขันถ้าจะเอาชีวิตข้าเอาไปเลยแต่ให้มันจบที่ข้าเสียงคำรามต่ำดังขึ้นเสือคำเงื้อกลงเล็บขึ้นสูงแล้วเงียบ กรงเล็บค้างอยู่ตรงหน้าไม่ลงมาฟาดดวงตาเสือคำเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนมนุษย์หยดน้ำไหลออกจากหางตาอย่างช้าๆเสียงลมหอบสุดท้ายหลุดออกจากปากก่อนที่ร่างยักษ์ของเสือคำจะสุดลงต่อหน้าสารเจ้าแปลเปลี่ยนกลับเป็นร่างชายวายกลางคนสวมผ้าอลมาพันเอวมือกำพระเครื่องแน่นในอุ้งมือตาอ่ำอึง้งไม่กล้าขยับเขาเห็นชัดว่า นี่คือคนคนที่รับกรรมแทนเสือสมิงโบราณคนที่แบกร่างสัตว์ร้ายเพื่อปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช้ารุ่งขึ้นฝนหยุดตกกลุ่มชาวบ้านที่ออกตามหาคนหายเริ่มทยอยเข้าใกล้ศาลสิ่งที่พวกเขาเห็นมีเพียงร่างไร้ลมหายใจของตาอำ่ำร่างของชายแก่เปลือยอกคว่ำง่าในโคลนข้างๆมีรอยตีนเสือเป็นวงล้อมไม่มีไอเถิด ไม่มีเสียงเล่าใดจากปากใครมีเพียงความเงียบและสายลมเย็นๆที่พัดผ่านต้นไม้รอบศาลหนึ่งในชาวบ้านสังเกตเห็นบางอย่างบนแผ่นไม้หน้าศาลมีรอยเล็บเสือขูดเป็นลายสามเส้นลึกจนแทบทะลุไม้ไม่มีใครรู้ว่าคืนก่อนเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ว่าร่างเสือคำกลายไปไหนไม่มีใครกล้ารื้อศาลเจ้าพ่อเสือคำอีก มีเพียงเสียงเตือนลอยมาในทุกสายฝนว่าถ้ายังคิดลบหลูอย่าแหมกับเจ้าพ่อเสือคำสามวันถัดมาร่างของไอเถิดถูกพบในร่องน้ำหลังป่าร่างบวมฉุนใบหน้าเหมือนถูกตบด้วยอุ้งมือมหาศาลจมูกเบี้ยวเบ้าตาหายบนหน้าผากมีรอยขวนเหมือนกรงเล็บเสือฝังลึกลงไปถึงกระดูกชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะ สุดท้ายต้องเชิญพระมาทําพิธีจากระยะไกลนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือคำยามค่าคืนอีกเลยแม้แต่เสียงนกกลางคืนก็ยังเงียบกริบหนึ่งปีผ่านไปต้นไม้รอบศาลสูงใหญ่ขึ้นอย่างผิดธรรมชาติมีคนเห็นแสงไฟสีส้มสว่างวาบในบางคืนคล้ายเปลวไฟวิญญ,ญาณและบางคนยืนยันว่า เคยเห็นเสือใหญ่ยืนสองขาเดินตรวจตรารอบศาลเสียงเล่าขานยังไม่จบเรื่องของตาอำ่ำไอ,เอ้เถิดเสือคำและวิญญาณเจ้าพ่อยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนที่ผ่านทางนั้น